สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อ วันนี้จะขอคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่าห่างหายจากเราไปสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ กับพี่ตู่จตุพรพรหมพันธุ์นะครับ แกนนำหลอมรวมประชาชน สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ตู่ผมขอคุยเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับการเมือง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คนไทยสนใจกันมาก เรื่องของเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะฮะที่ติดบาคาร่าครับ คือมัน อยากให้พี่ตู่ วิเคราะห์เรื่องนี้ฟังหน่อย และที่สำคัญคือเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวพันกับกาสิโนที่รัฐบาลพยายามจะทำด้วยอะครับ
คือผมได้แสดงการทักท้วง เรื่องกาสิโน ซึ่งจะเป็นเจ้ามือของบ่อนออนไลน์ บ่อนการพนันออนไลน์อีกทอดหนึ่ง
ครับ
ก็คือหมายความว่าการพนันออนไลน์ที่มันระบาดอยู่ในขณะนี้ ที่หน่วยงานรับผิดชอบของรัฐ ไม่ว่าเลยนะครับในส่วนกระทรวงดีหรือส่วนราชการอื่นใดนั้น ไม่ได้ปราบอย่างจริงจัง แต่ว่าความน่ากลัวก็คือว่า ทันทีที่บ่อนกาสิโนเนี่ยสร้างเสร็จ นะครับแล้วก็ไปแก้ไขกฎกระทรวงเรื่องการพนันออนไลน์ ก็คือบีบให้การพนันออนไลน์ ร่วมๆเกือบแสนเว็บนี้เนี่ยไปสังกัดบ่อนกาสิโน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการวางเงื่อนไขดูเสมือนหนึ่งว่า คนไทยเข้าไปเล่นยากมากที่บ่อนกาสิโน แต่ว่าการพนันออนไลน์เนี่ยลูกเล็กเด็กแดงเนี่ย นะครับสามารถเข้าไปเล่นได้ และท้ายที่สุดก็ตกไปเป็นทาส และก็เมื่อจนตรอกจนมุม นะครับก็ต้องเดินยาขายยา ค้าประเวณี ลักวิ่งชิงปล้น นะครับครอบครัวแตกแยก หนี้สินล้นพ้นตัว ฆ่าตัวตายปัญหาสังคมเนี่ยสารพัด ทีนี้เนี่ยนะครับปรากฏการเรื่องเจ้าวาดวัดไร่ขิง
ครับ
ซึ่งเป็นอารามหลวง พระราชาคณะชั้นธรรม นะครับก็เรียกว่าตั้งแต่ชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพแล้วจึงมาชั้นธรรม และไปชั้นรองสมเด็จแล้วก็ชั้นสมเด็จ นะครับเกือบถึงปลายทาง ของคณะสงฆ์ ไม่มีใครคาดคิดกับข่าวปรากฏว่าเอาเงินวัดเนี่ย นะครับมูลค่ากว่า300 ล้าน โอนเข้าเนี่ยนะครับไปยังให้คนไปเล่นบาคาร่า บาคาร่านี้ก็คือว่าการพนันออนไลน์เขาจะไปถ่ายทอดโต๊ะของบ่อนคาสิโน เวลานี้ก็ถ่ายมาจากต่างประเทศต่างประเทศก็เป็นเจ้ามือใหญ่แต่ในอนาคตนะครับเจ้ามือก็จะอยู่ในประเทศไทย
ครับ
ก็ขนาดนี้นะครับคนที่เป็นพระราชาคณะระดับชั้นธรรมเจ้าวาด ยังเนี่ยนะครับยังจะต้องไป สู่เนี่ยนะครับกับการพนันออนไลน์ เป็นทาสของกาสิโน แล้วบรรดาเยาวชน ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับซึ่งมีความอดทนที่ต่ำกว่านั้น มันจะไม่รอดนะครับและปรากฏการณ์ที่เราก็เคยทราบกันมาก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยครับโดยรัฐบาลได้เคยเปิดมาแล้ว แล้วท้ายที่สุด มีรายได้แต่ได้ไม่คุ้มเสีย เช่นเดียวกันกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้พูด นะครับกับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นะครับว่าอย่าได้ทำเรื่องบ่อนกาสิโน เพราะเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีสีได้พูดไว้อย่างชัดเจนว่า เงินของคาสิโนเนี่ยมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ แต่มันจะไปทำลายเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับแต่ว่าของไทยเลยนะครับไม่สนสี่ไม่สนแปดดังนั้นไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ก็ยังคิดจะเดินหน้า นะครับปรากฏการณ์ เจ้าวาดวัดไร่ขิงวันนี้เพื่อจะบอกว่านี่ขนาดคนที่เราไม่คาดคิด และไอ้คนที่เราคาดคิดเนี่ยนะครับสังคมโดยรวมนั้น ถ้าติดไปเป็นทาสแล้วมันจะเลิกเหมือนกับที่ข่าวรัฐบาลเป็นเจ้าของไม่ได้ นะครับเพราะว่าครั้งนี้ยกสัมปทานให้กับต่างชาตินะครับประเทศไทยเสียแน่นอนเสียทั้ง นะครับแผ่นดินของการท่าเรือนะครับหนึ่งแห่งแน่นอน นะครับรวมกระทั่งคนใน ชาติก็จะถูกดูด นะครับทรัพย์ทุกอย่างแต่ว่า นอกจากเสียเงินแล้วเนี่ยก็คือสังคมพินาศย่อยยับเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยอาชญากรอาชญากรรม เพราะแต่ละเรื่องนี้ครับมีความภาคภูมิใจ กับการขายเหล้าวันพระใหญ่อย่างวิสาขะ นะครับดูว่าไม่มีปัญหากับทางคณะสงฆ์ไม่มีใครร้องเรียน แต่ว่าไอ้สำนึกมันได้มีเสน่ห์ของบ้านเมืองเราเนี่ย นะครับมันอยู่ที่ว่านะครับเราเป็นเมืองพุทธแล้วก็มีอะไรที่ให้กับต่างชาติเขาเห็นและท้ายที่สุดนักท่องเที่ยวก็แห่มานะครับและวาดหวังกันว่าถ้าเติมคาสิโนเข้าไปแล้วนักท่องเที่ยวจะเข้ามา 5-10% แล้ววันนี้เนี่ยนะครับแค่คิดว่าจะทำ นักท่องเที่ยวก็หายวับไปกับตาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเทศต้นทางอย่างจีนเนี่ยนะครับเขาไม่มีวันที่จะนะครับส่งเสริมให้ประชาชนเขาเดินทางมาเล่นการพนันในประเทศไทย แค่คิดมันก็ผิดแล้วนะครับขณะที่นะครับแค่คิดนักท่องเที่ยวยังหายวับไปกับตาลองไปดูแหล่งท่องเที่ยว นะครับอย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเลย เอาแค่กรุงเทพมหานคร นะครับ เอาแบบข้าวสารบริเวณแอเรียนะครับรอบข้าวสาร นักท่องเที่ยวก็หายวับไปกับตาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย กรณีที่เกิดขึ้นผมว่าเป็นเรื่อง สั่นสะเทือน และก็ต้องส่งสัญญาณเตือน ไปยังเนี่ยนะครับทั้งนายกรัฐมนตรีพ่อของนายก แล้วนะครับกระบวนการทั้งหลายที่ต้องการจะเอาเรื่องกาสิโนให้ได้และประเภทไม่ฟังใคร นะครับไม่พร้อมจะทำประชามติ นะครับและก็เชื่อว่า นะครับเป็นสสมาแล้วก็เป็นตัวแทนประชาชน ผมว่าเนี่ยนะครับ การเหลิงในอำนาจ ลุแก่อำนาจ นะครับอย่างไรก็จะได้รับการต่อต้านนะครับวันนี้เนี่ยนะครับขนาดพระราชาคณะชั้นธรรมยังไม่รอด ยังเอาเงินวัดนะครับเงินของคณะสงฆ์เนี่ย ยังไปเป็นทาสการพนันเลย นะครับบ้านเมืองมันจะไม่เหลืออะไร
ครับ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
การที่เกิดเรื่อง กับเจ้าอาวาสครั้งนี้ผมมองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับพี่ตู่มันทำให้สังคมเนี่ยได้ตื่นรู้ว่าการพนันออนไลน์เนี่ยมันชิบหายวายป่วงขนาดไหนอะฮะแต่ทีนี้เนี่ยคาดว่ารัฐบาลเนี่ยคงจะไม่สำเหนียกอะฮะพี่ตู่คือเขาด้านดื้อด้านดื้อด้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเขาจะเข็นกาสิโนออกมาเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีอะฮะพี่ตู่เราจะมีไม้ตายไหมฮะที่จะสกัดเขาอะฮะ
มันเป็นเรื่องประหลาด นโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเกือบร่วม20ข้อเนี่ยไม่ทำและไอ้ที่ไปทำคือไม่ใช่นโยบายหาเสียง และใครก็เห็นว่ามันจะเป็นผลกระทบทั้งปัจจุบันและอนาคต ของประเทศนะครับคือประเทศเราเนี่ยอยู่ในสภาพย่ำแย่อยู่แล้ว ณขณะนี้เนี่ย เราเดินมา
ครับ
อยู่รั้งท้ายของอาเซียน ทั้งที่ประเทศไม่ควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว และแทนที่ว่าจะเอาเรื่องสิ่งที่ถูกต้องนะครับเอาเศรษฐกิจสีขาว เพื่อที่จะพลิกฟื้นความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้น กับบรรดานักลงทุนต่างชาติทั้งหลายและกระทั่งนักลงทุนในประเทศ แต่ก็ไปเลือกหนทางแบบผู้ว่าแบงค์ชาติพูด นะครับเลือก หนทางเศรษฐกิจสีเทา ซึ่งก็ ความพยายามความอยากได้มันก็น่าสงสัยว่า ไปทำอะไรกันมานะครับมันร้อนผิดสังเกต มันร้อนจนกระทั่งว่าจะนะครับบ้านเมืองจะเกิดสภาพการอย่างไรไม่สนใจ จะเอาบ่อนกันให้ได้นะครับผมก็ถามกลับว่า ถ้าบ่อนมันไม่เกิดบ่อนกาสิโนมันไม่เกิดนะครับจะมีใครล้มหายตายจากบ้าง นะครับหรือว่าใครไปรับอะไรกันมานะครับไม่ว่านะครับผมไม่ได้ว่าใครแต่ว่าน่าสงสัยว่า ในขณะที่นะครับราชบัณฑิต ทุกศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ นะครับ และก็ตัวแทน วิชาชีพแพทย์ตัวแทนภาคประชาสังคม ต่างก็ลุกขึ้นมาต่อต้าน แต่ก็ไม่มีการนำพานะครับไม่มีความสำนึก อ้างว่าไปทำความเข้าใจกับประชาชนและทำความเข้าใจที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ นะครับ ผมเองก็เห็นว่าเนี่ยนะครับ ความอยากเนี่ย มันเกิน นะครับมันจนเป็นที่น่าสงสัยว่าไปทำอะไรมาไปโดนอะไรมานะครับหรือว่านะครับไปตกลงอะไรมา ไปดีลลับอะไรกันมาหรือเปล่านะครับมีสิทธิ์ที่จะสงสัยมากมายกับเรื่องเหล่านี้
ครับแต่ว่ามีคนเคยบอกกับผมนะครับให้สัมภาษณ์พี่บุรวีบอกว่ามีใครบางคนได้รับค่าส่งมา 25,000 ล้านนะฮะคาสิโน5แห่งแห่งละ 5,000 ล้านนะฮะเอาไว้เป็นทุนสำหรับการเลือกตั้งอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าบ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ